เนี่ย
สดๆงี้เลย
โอ้โหหมอขาดเอาเนี่ย พอ โอ้ เอาละครับ ล้างน้ำก่อน
นี่
ขาอุ้ยนะโอ้โหเนาะ
ขาอุ้ยโอ้ย
โห
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันบ้านชมทุ่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้ครับได้ของเด็ดมาอีกแล้วอุ้ยอะไรขาหมูครับผมมีขาติดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขาต้นขาใช่ไหมครับขาหมูแบบติดต้นขาแล้วก็มีคากิอีก2นะครับอันนี้พ่อสั่งมานะบอกว่าอยากได้ขาหมูจัดให้นะครับไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าแล้วพ่อจะทำอะไรเดี๋ยวลองไปหาพ่อกันนะครับพ่อทำอะไรอยู่ พ่อ มาแล้ว
ไปหน้าก็ขาหมูอ่ะ
นี่
ฮะ
จัดเต็ม
เกียมเครื่องไว้หมดเลย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะพ่อเตรียมเครื่องไว้เลย
ฮะ ไหน
พอไหม
โอ้โหโปกะ
แล้วจะทำอะไรเนี่ยโอ้โหเตรียมเครื่องไว้หมดเลย
ช่วงในช่วงหน้าหนาวอ่ะ
หน้าหนาวอะไรอ่ะ
ขาหมูตุ๋งอ่ะ
ขาหมูตุ๋งแกงกระด้าง
เกี่ยวกับร่างอ่ะ
แกงกระด้างตีนหมู
เได้
พ่อเรียกอะไรนะ
ขาหมูตุ๋ง
ขาหมูตุ๋ง
หมู
ตุ๋งก็กระด้างนั่นแหละ
ขาหมูตุ๋งอ่ะเนี่ยอันนี้
อันนี้มันติดเนื้อพ่อบอกอย่าได้ติดเนื้อผมก็ต้องนี่
นี่แหละโอ้โห
สามขาครึ่งตัวกว่า
เครื่องตัว
<laughs> ถ้าตัวหนึ่งมันสี่ขาพี่อะ
อันนี้เขา
ทำอะไรทำ
เผากันนะ
เผาเหรอ
เผาให้มันเหลืองเจอ
อันนี้เครื่องพ่อเตรียมครบหมดแล้วเหรอเนี่ย
เกียมควบบัวเดียวขอเผานะเผาแล้วนะมันหน่อยเต็มที่
ไม่เผามั้งเผาอยู่เหรอ
เผากะเผาให้เหลืองเจ
เผาผ่านๆเนาะ
อเผาให้มันเหลืองเจอหน่อยกะ
ไม่ใช่หมายถึงเขาเผามาไหม
เขาเผาละมันเผามันเนี่ยมันเลยเผาอ่ะ
มันไม่เหลืองเนาะ
มันไม่เหลืองเขาเอาของเหลือง
เผาไม่ทั่วเผาไม่ทั่ว
ถ้าเขาเผาเนี่ยนะมันกลิ่นหอมเลยอะ
อ๋อ
กลิ่นหอมนี่เผานี่
ขามันก่อน
เผาขาก่อน นี่
นี่ไง
ผมนี่
มีรอยไหม้รอยอย่างเงี้ย
ประมาณนี้นี่
เผาเสร็จแล้วก็ล้าง
เผาก่อนล่าง นี่ใหญ่ๆอะไรอยู่ เดี๋ยวนะเรียบร้อยละ
มัน
โอ้โห
หยาบครับ
โอ้ โห เอาละครับ ล้างน้ำก่อน
ล้างก่อน โอ้ หอมขึ้นมานะเวลาเผาอ่ะ
เท้าเผานี่มันหอมนะ
ขูดก็ไอ้ดำๆออกหมดครับ
ออกหมดกัน
มา
นี่
เดี๋ยวขูดเอาอะไรให้มันสะอาดสะอ้านเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ เครื่องยังไม่ได้บอกเดี๋ยวผมบอกเครื่องไปเลยไหม
บอกเลย
อันนี้ครบแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครบละ
ใช่ไหมหอมแขกกระเทียมขมิ้นโอ้วันนี้ใช้เป็นขมิ้นสด
ขมิ้นชวดเหรอ
พริกแห้งแช่น้ำกระเทียมใส่ตะไคร้ด้วยเนาะ
ใช่ละ
อันนี้ เม็ดผักชี เกลือชูรสมีกะปิด้วย
นี่กะใส่กะปิเลย
เครื่องประมาณนี้ครับ มาเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวขุดขาหมูให้เสร็จก่อน นี่เห็นไหมครับ โอ้ขุดแล้วก็สะอาดซ่านจากดำๆนะ
เหลืองก็เจอละ
เดี๋ยวจะโอ้ยพักไว้ก่อนพักไว้ก่อน
โอ้โห เข้าเหรอ
ใส่หม้อเลยวันนี้ต้องใช้หม้อครับกระทะไม่ไหว
ไม่ไหวละกระทะหน่อยนะ
เอาหมดเลยเนาะ
เอาหมดละ
จัดไป
เนี่ยขาหมูตุ๋งขาหมูตุ๋งขาหมูขาหมู
ขาหมูตุ๋ง เพิ่มความหอมนะครับด้วยเม็ดผักชี
นี่เม็ดผักป้อมเท้าตำอีนะหอมขนาดละ
ละเอียดประมาณนี้เนาะโอ้ยกลิ่นนี้หอมเลย
นี่อันนี้ก็ใส่จักไคร้ลงไป
หั่นด้วยมือเหมือนเดิมครับ
นี่แหละ
เราจะโขลกละเอียดอยู่ กระเทียมนี่พ่อใส่ลงไปเลยไหมโอ้ยพริกเนาะพริกใส่เลยไหม พริกเนี่ย
ใส่เลยได้หมด
พริกนี้ใส่ลงไปครับ พริกแห้งแช่น้ำ อันนี้ได้สีครับสีมันจะสวย ใส่ตะไคร้หอมๆเม็ดผักชีสองอันนี้เข้ากันแน่นอน
จะไคร้ กระเทียมมาใส่ไปด้วยกันหมดละ
ใส่แล้ว
ใส่หมดละ
ตามด้วยกระเทียม
ใส่เลย
ปึ๊บ อะไร
แล้วขมิ้น
ขมิ้น
อ้าวนี่
ใส่พร้อมหมดเลยเนาะสุดท้ายแล้วครับไม่มีแล้วครับ ท้ายด้วยขมิ้น สดครับวันนี้
เอา
โขลกต่อ
โคก
โอ้ไฟลุกมากแล้วครับผม
เตรียมที่ละแพ้
ไป จะได้ต้มแล้วครับ
นี่ครับทำประมาณนี้
ประมาณนี้นะ เครื่อง ขาหมูตุ๋นเฮ้ยไม่ใช่ขาหมูตุ๋ง
ขาหมูตุ๋งขาหมูขาหมู
ขาหมูคือติดโคลนนะครับ ก็เครื่องสักหน่อยโอ้หอมเม็ดผักชีมากเลย
นี่แหละ นี่ครับ ตกลงไป
ใส่ลงไปเลย
ความแคบ
หั่นใส่เนาะ
หั่นแซวกัน
คือเราจะต้มเปื่อยอยู่แล้วครับ หอมแขกละลายหมด เหมือนเดิมครับนี่คือน้ำตาลของครัวป่าไผ่นะครับผม ใช้หัวหอมนั่นแหละเพิ่มความหวาน
เจ้าหัวหอม
ใส่มันส่วนหนึ่งเลยนะ
สี่ห้าโหนะ ขาหมูใหญ่รู้ สองขาสามขานี่
เฮ้ยเกลือเป็นช้อนมุมห้องเนี่ยเนาะ
ประมาณนั้นกะ
ใส่เกลือสักช้อนหนึ่งเลยครับมันสามขาเลยอ่ะ
สามขาไปน่ะ ไปแข้งมันหน่อยไอ้มันกันนะ
ไอ
เนื้อมันอ่ะ
ขาต้นขามัน
เก่ามันเนาะ
เกาขา แค่หอมแขกก็เต็มหม้อแล้วครับ
<laughs> นี่
ปรุงเลยเนาะ
ปรุงแล้วในเกลือนะครับ
มาครับ เกลือใส่ช้อนหนึ่งเลยครับขาหมูมันเยอะครับผม
นี่ชูรส
ปิดท้ายด้วยกะปิครับ
ที่
ประมาณช้อนหนึ่ง แค่นี้แหละครับผม เครื่องก็ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละ
ก็เดี๋ยวก็นำไปต้มอันนี้คือจะต้มเปื่อยนะครับเปื่อย
เปื่อยเปื่อยจะเปื่อยนั่นแหละเอาเปื่อยเลย
คือละลายหมด หนังมันต้องละลายเลยนะครับ อันนี้คือตุ๋งนี่ก็คือกระด้างเนาะ
กะละถ้าหน้าหนาวเนี่ยเป็นต้องทำกินเหมาะขนาดนี้
มันเป็นอาหารของคนสมัยก่อนเพราะมันไม่มีตู้เย็น
สมัยก่อน มันมีตู้เย็น
ต้องทำกินหน้าหนาวเท่านั้น
จริงๆนะหน้าหนาวเลยนะมันแข็งมันกลางนะพอเขามากินอร่อยเดี๋ยวเขาใส่ตู้เย็นก่อน
พ่อเคยบอกไม่ปวดฟัน
ไม่ปวด
มันจะเย็นแบบมันไม่เย็นเหมือนไอติมอ่ะมันเย็นเย็นธรรมดาครับกินแล้วไม่ปวดฟันอันนี้ก็คือถ้าเราเอามาต้องกินข้ามคืนเนาะทำใส่ไว้ตอนกลางคืนเอ้ยตอนเย็นแล้วกินตอนเช้าเนาะ
นั่นแหละ นั่นแหละ นี่แหละ
ถ้าเกิดเราไม่อยากกินอาหารที่มันเย็นเราก็อุ่นได้เนาะ
อุ่นเมื่อไรอุ่นกันไรอะกะเอาตังไทยเลยมั้ย
มา ใส่ลุกๆใส่เลย
นี่
อันนี้ต้มน่าจะประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับตุนไปเรื่อยๆ
เอาจนเปื่อยเลยเอาจนได้ที่เลย
จนเปื่อย ใช่ เอาเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันเปื่อยได้ที่เป็นยังไงนะครับผมอันนี้ก็ตุนไว้ก่อน
ปิดผาไปก่อนเนาะนี่
อันนี้เราใช้ไฟแรงเลยเนาะไม่กลัวมันเละครับเพราะว่าเราจะให้มันเละอยู่แล้วเอาละครับคุณผู้ชมหลังจากทำตั้งแต่ตอนกลางวันนะตอนนี้มืด
ไม่กลัว
<laughs> ต้องใช้แฟลชแล้วไฟเริ่มมืดเห็นไหมเนี่ย
มือแล้วเนอะ นั่นแหละ
จริงๆมันเป็นหน้าหนาวเนาะ
หน้าหนาวมันบวย
<coughs> หน้าหนาวมันมืดเร็ว
มันคนหัก นั่นแหละ
อันนี้น้ำกี่รอบแล้วนะพ่อจำไม่ได้แล้วเนี่ย
อ้าวสามรอบอ่ะ
สามรอบไหม สามรอบเนาะ
สามรอบ สามรอบนะ
เราเติมน้ำไป3รอบครับ
สามรอบแล้วเอา
เอามาดูกันครับ ปึ๊บ
โอ้โถนะหนู
โอ้โห ดูกระดูกออกมา โอ้โห เห็นไหม มันเละหมดแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
นี่เราต้องต้มอย่างนี้เลยต้องเละอย่างนี้เลยนะครับ
โอ้
ไปเอาลงไว้เอาลงเตาก่อนไหม
นี่นี่รู้นี่กระลูบะ
กระดูก
โล่แล้วโล่แล้วนี่รู้
หลุดออกหมดแล้ว
นี่
ควันมันออกเยอะนะมองไม่เห็น
ตุ่มเลยตุ่ม เนี่ยรู้พอ
ลงเตาไปนู่นเลยไปนู่นเลยลงดิ โอ้ยคนพุ่ง
ก็
ใช้เวลาหน่อยครับ
โอ้
เมนูนี้เอาลงมาแล้วยังบุกๆอยู่เลยอะ
โห ดูนี่ดีมั้ยเนาะเนี่ย
หนังตุงอะไรนะตีนหมูตุง
ตีนหมูตุ๋งนี่ เอากระลุมออกก่อน
กระดูกเอาหมดเลยครับ
อันเนี้ยหาตัวมีในน้ำกระลุมที่ออกหมดอะ
ครับแต่อันนี้ดีอย่างครับเราไม่ต้องกลัวมันเสียทรงเพราะว่าต้องให้มัน
หมดเลย
คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันอยู่แล้วครับนี่กระดูกอ่ะโอ้ยมีเนื้อติด เดี๋ยวค่อยออกสักหน่อยวะเดี๋ยวค่อยออกก็ได้
เดี๋ยวเอาไปทางเย็นก่อน
ครับ
ใส่มันกำอยู่
นี่ครับกระดูกนี้ออกให้หมดเลย
พอ
เราออกให้หมดครับ แล้วทิ้งไว้ที่ไหน
ไหน
เอาไว้ตรงไหน
ไว้บุญกับบุญห้ามกัน
ข้างบนเลยเนาะนี่
ขาอุ้ยนะโอ้โถรู้
พุทขาอุ้ยให้ดูโอ้ย
โห นี่
ดูดิ
เนาะเนื้อมาเนี่ยเนื้อเนี่ยเนาะเนี่ย โอ้โถเหรออ๋อ
อันนี้จริงๆอันนี้ก็กินได้แล้วเนี่ย
อันนี้ชุดยอดละนี่ชุดยอดละ
ชิมหน่อยไหมพ่อ ฮะ
ฮะ
ชิมหน่อยไหม
จิ้มคนไรนะกะ
เป็นไงลองชิมดิชิมก่อนเลยเดี๋ยวผมจะลองชิมดู
นี่ ปวดโถ
มันกลิ่นมันหอมอะทนไม่ได้
หอมเนี่ย
ดูเนื้อเป็นเส้นเลยโอ้ย
โอ้
ระวังร้อนระวังร้อน โอ้ยเนื้อเป็นเส้นดีมาก เป็นไง
อืม อี้ก่าเหมาะขนาด อี้ก่าเหมาะขนาด สุดยอดลองชิมมั้ง
กำลังนะ
นุ่มหอม โอ้เนื้อเนี่ย หวานเนี่ย
เฮ้ยมันหอมพ่อ
หอมหอมหอม
เฮ้ยมันหอมมากนุ่มมากเล้ยพ่อ
โอ โอ้โห เยี่ยมไหม เจ้าเฮ้ย
เอากระดูกออกก่อน
เอาลงออกก่อนนี่ พอ
จริงๆตอนเย็นเนี่ย แบ่งไว้กินบ้างก็ได้พ่อ
เนี่ย
เนื้อ
ตอกใส่กินกระลุบด้วยกัน นี่
มาเดี๋ยวเราเลาะไอ้คัดเอากระดูกออกให้หมดนะครับ
โอ้โหฮะ
ดูดิ
เนี่ยฮะฮะ
เปื่อยหมดเลย
ฮะ โอ้ฮะ เท่า
มาเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับเดี๋ยวเราเอากระดูกออกก่อนเนาะ
ลบออกก่อน
อาจจะต้องใส่น้ำอีกหน่อยนะพ่อเนาะ
ใส่แค่หน่อยใส่หน่อย
ใส่น้ำหน่อยแล้วก็ต้มให้เดือดนะครับคนให้เป็นเนื้อเดียวกัน มา
โอ้โหนี่
โอ้โหกระดูก เลาะกระดูกออกให้หมดมันมีเนื้อติดอยู่บ้างอะไร
มีหน่อยอยู่
เดี๋ยวเราให้กิน อันนี้คืนนี้กินกระดูกครับ
เเนี่ยนะ
เดี๋ยวนี้ของอร่อยไว้กินพรุ่งนี้
นั้นผูกอะนี่
นี่ครับ
โอ
เอากระดูกออกแล้วก็แบบพวกหนังพวกเนื้อเอาให้เป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้เลยเนาะ
้ หอมขนาดเลยโอ้โหโธ่ ประมาณนี้
แล้วก็ คนให้เข้ากันรอให้เดือดเนี่ยน้ำตัวนี้แหละครับจะเป็นกระด้างนะ
ใส่น้ำน้อยก่อน
อีกหน่อยเนาะ
ใส่นักอะไรกินนักนะ นี่
คือน้ำแกงเนี่ยครับทีเด็ดเลยน้ำแกงมันจะแบบเป็นวุ้นๆนะครับ
เนี่ย โป
วุ้นมาจากหนังหมูนะไม่ใช่แบบใส่ผงอะไรไปนะครับ
ท่า
มาร้อยเดือดอีกทีเนาะ
รอหน่อยที
เดือดแป๊บนึงครับ
นี่ ปิดผาไว้หน่อยเดียวครับทำให้เดือดดีๆก่อนเลยซีก่อน เอา
มาระหว่างที่รออันนี้เดือดอันนี้ก็
โอ้ใจมือเอาแล้ว
ทำไง กินแล้วก็ทิ้งเนาะ
กินก่อนดิ
เพราะเราต้องใช้หม้อนี้นะครับ
นี่ โอ้เอียนมันอ่ะ
โอ้ย
เหมาะขนาดละ
คืนนี้กินกระดูกกัน
หอมเลย ใส่กัน <laughs> ใส่กินกันหลุมก่อนคนนี้
พรุ่งนี้ค่อยของจริง
โอ้
ขอหน่อย
เหมาะจริงเนี่ย
มันหอมว่ะ
หอมอ่ะ หอมขนาดละ
หอม
เนาะ ไม่กินหน่อยเดียว
เดี๋ยว มันก็อร่อยดีนะเพราะหอม
มันผูกก่อนเนาะ
หอมมากเลยอ่ะ
ไม่พอรู้ตังอ่ะ
พวกนี้ของจริง ดู
ฮะ โอ้
เนี่ย รสชาติดีเลยวะ
สาวตังไปเหมือนอะไรจีนนะมันหอมนะจีนนะทำแล้วปึกปักอ่ะหัวข้าวๆอ่ะ
ใช่ มันเป็นกลิ่นอะไรมันออกมาไม่รู้หอมๆเนาะ เหมาะเดี๋ยวช่วยกันกินเล่นก่อน
เดี๋ยวว่านะปอกเกี่ยวผักกาดอะไรเนี่ย ใช่เลยนะ
<laughs> ใส่กากาศเข้าไปหน่อย
ไข่ฟองถั่วเน่าเนี่ยปรุงเครื่องเอาตั้งอะไร หันน้ำอ่ะ
เหมาะครับ เป็นจะได้แล้วเดือดหรือยัง
เท่าปืนนะครับปังอู้นี่
ปึ๊บ โอ้ย หนืดไหมพ่อมันจะกระด้างไหมเนี่ย
กลางกะ
อันนี้เราเพิ่มน้ำไปอีกหน่อยนะครับโอ้ยยังมีแต่เนื้อแต่หนังครับผม
สุดยอดเนี่ยน้ำมันหม้อเลย เอาครับได้แล้วครับผม
มา เรียบร้อย
โอ้ย
เทใส่ถ้วยนะครับกระมังที่เราเตรียมไว้ตัวนี้เลยตัวนำความเย็นอย่างดีครับระบายความร้อน
มา เลยมาเลยปึ๊บ
โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไอ้พวยพุ่ง
โอ้โห
พ่อทำไมมันเยอะขนาดนี้
ฮะ
เต็มกระมังเลย
ปอกไว้หน่อยนะกินมาเลี้ยงเอาไว้หน่อย
อ๋อตักจริงๆอันนี้มันกินได้แล้วนะครับเป็นแกงร้อน
กินได้ก่ะ ไว้หน่อย
ตักเลย โอ้ยพ่อเดี๋ยวไอ้ที่เมื่อกี้ที่เราใส่กระดูกอะ
นี่
เขาดูดิ มันแข็งไหม
เนี่ย
เนี่ยมันยังกระด้างเองเลย
มันกำลังอยู่
ถ้ามันเย็นอากาศมันเย็นไง
เอาเลย กินมาเลี้ยงหน่อย
มื้อเย็น
มื้อเย็น
เอาเนื้อหน่อยแล้ว ตักไว้เลย
นี่
นี่
เอาละครับพอแล้ว
อันนี้โอ้เป็นแกงเลย แกงขาหมู
โอ้โหเขากินกับข้าวหมูเลี้ยง
ใส่ไว้อย่างนี้แหละ
เนี่ย
แล้วก็เอาไปไว้ข้างบน
ข้างบน
เอาอะไรปิดไหม
เอากล่องปิดเลยฮะกะ
ต้องปิดอย่างเดียวเนาะเอาไว้ตรงระเบียงครับมันจะได้อากาศเย็นดีไปเก็บข้างบนครับ
มา เปิดท่อ
บันไดใหม่ครับผม
นี่ อุ้ย
ทำ เมื่อตอน เมื่อวานไหมเมื่อวานเนาะ
แม่น
ทำเมื่อวาน แล้วก็พ่อติดโซลาร์เซลล์ตรงนี้ครับมันจะได้ส่องสว่างยามค่ำคืน
เที่ยวอะไรมา ไปนี่หน่อยไปที่นี่นะ
ไหน
ในเนี้ย
กลางนี่เลยเหรอ
กลางนี่เลยบนวันนี่กูไปนี่ค่ะ
อะไรปิดตอง
มาบตองพี่แล้วก็ได้ หายขนาด อยู่ในปากกล้วยนะแบบเนี้ย
เอาตรงไหนตรงนี้เหรอกลางกลางไหมกลางกลางนี่ดีกว่า
ไปนี่ค่ะ เนี่ย นี่เหร
จะได้โดนความเย็นอีกหน่อย
อยากอย่างนี้นะ
ปิดไว้ ปิดน้ำค้าง
นั่นแหละน้ำมือน้ำยังนะกะ
มันตรงนี้มันโล่งๆครับอากาศเย็นแน่นอน
สุดยอดเลย
นี่ตอนนี้ร้อนๆพรุ่งนี้เช้ามาเจอกันนะครับกินมื้อเช้าเนาะ
เช้ากะ
เอาอะไรไหมให้เอาต้นหอมผักชีไหม
เอามาหน่อย
ต้นหอมผักชีเนาะอย่างเดียวข้าวเข้ามาเลยไหมหรือพ่อจะหุง
เอาเข้ามาป่องหมุงละ
เอามาเลยเนาะเดี๋ยวงั้นพรุ่งนี้เช้าผมจะเอาข้าวกับต้นหอมผักชี
สองอย่างนี้พอละ
โอเคครับพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับผมตีนหมูตุ๋ง
กินหมูตุ๋ง
มันจะตุ๋งหรือเปล่านะครับรอลุ้นกันพรุ่งนี้เจอกันครับ สวัสดียามเช้านะครับผม วันนี้เราจะมาดูแกงกระด้างกันแต่เช้าเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับดูหมอกลงบ้านชมทุ่งของเราอยู่ข้างในนู่นนะอันนี้มองไม่เห็นเลยครับโอ้ยหมอกลงยามเช้า รับรองว่าแกงกระด้างของเราต้องกระด้างแน่นอนครับไปเดินทางกันต่อ ไปเจอกันบ้านชมทุ่งครับผม มาถึงแล้วนะครับผมบ้านชมทุ่งของเราโอ้โหดูครับหมอกลงครับผมมองไม่เห็นภูเขาเลย วันนี้เรามาดูแกงกระด้าง ผมได้นี่มาครับข้าวกับต้นหอมผักชีตามที่นัดไว้เมื่อวานนะครับ วันนี้พ่อน่าจะไม่หุงข้าวตอนเช้า ก่อนอื่นเราไปดูก่อนครับแกงกระด้างของเรากระด้างหรือเปล่า โอ้พ่ออยู่ไหนพ่อ อยู่ข้างล่างเหรอ
เขาได้มาหาเขารอดอะทำไมอะ
นี่ ร้อนๆเลยต้นหอมผักชีเอ้า
เอาเถียมครอบนะ
ไอ้อะไรขาหมูตุงอะเป็นไง
ไปขอตุงอยู่นะ
ตุงอยู่เหรออันนี้พ่อทำอะไรไว้เนี่ย
ตะคุณท่า
อ๋อน้ำร้อนโอ้ยหมอกลงมากเลยพ่อขี่รถมาโห
ลงนะเฮ้ยแต่ว่านั่นเจ้าตะบ้านเนอะ
เอียนไม่เท่าเหรอ
เจ้านะบอกนิ้ว
โอ้ย นั่นไงอยู่ที่เดิมครับผม
นี่
เอาพ่อนี่ฝากนิดหน่อย แกง
โอ้เขาเลยโอ้โห
ข้าวร้อนๆเลยแม่หุงใหม่ๆเมื่อเช้าไหนเป็นไงครับมาดูกัน แดนแดน อุ้ย
ได้
เมื่อวานเป็นน้ำอันนี้เราไม่ได้ขยับเลยใช่ไหม
ไม่ขยับสักอย่างอ่ะ
ตึง
นี่ตึงอยู่นี่
นี่เห็นไหมครับ นี่อ่อนๆหน่อยเนาะถ้าเป็นหมูมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
มัน หมูนั้นมันค่อยแข็งเตี้ยนะ
ถ้าเป็นเนื้อเป็นวัวเป็นเนื้อวัวเป็น
หนังใน
เป็นหนังวัวอย่างเงี้ยมันจะ
หนังวัวมันก็
หนังวัวหนังควายจะกระด้างกว่านี้แต่อันนี้ก็กระด้างก็ได้นะพ่อเนี่ย
เหนียวอยู่ ประมาณเนี้ยหมูเนี่ยนะมันออกมันอ่ะหมูเนี่ย มันนักนี่
เดี๋ยวเรา ทำไง
นะ
หั่นงี้ไหม
หันแล้วก็เอา
หั่นเป็นซีกแล้วก็เอาออกเนาะ
หันแล้วก็เอา
น่าจะเอาเป็นออกเป็นแผ่นเหมือนวัวไม่ได้นะเนี่ย
เนี่ยแหละ นายอยู่มันแข็ง
เอาไปอุ่นไหมมันเย็นเนาะ
เอาไปอุ่นเลยอุ่นแล้วก็ ออกหน้ากากจานนะกะ
กินไหนดีอ่ะ
ฮะกินเนี่ย
กิน บนนี้เนาะ
กินพวกเนี้ย
เอาละครับผมได้เวลาแล้วครับคุณผู้ชม
เอาละเอาละ
เดี๋ยวเราจะมาออกดูนะมันจะเป็นแผ่นกระด้างยังไงเราติดตามครับ
เอาเจ้ามีดก่อนเลยมีดแทกก่อนนะนี่
น่าจะเทไม่ได้ครับ เทไม่ได้ก็โอ้มันก็กระด้างอยู่ โอ้เนื้อมันเยอะไง
นั่นหนึ่งนั่นหมูนั่นออกมันหน่อย
แต่มันไม่ค่อยกระด้างเยอะนะพ่อเนี่ย
มันแค่กระด้างนะ นี่
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้ผมว่าเนื้อมันเยอะอะพ่อ
ได้เลย โอ้โหนี่
ปึ๊บ
โอ้ เนื้อมันหนักไปหน่อยเนี่ย
เนื้อมันเยอะเนื้อมันเยอะ โอ้ยเนี่ยเป็นเนื้อทั้งนั้นเลย
นี่เนื้อมัน
โอ้ไม่ค่อยกระด้างครับแต่กลิ่นนี้หอมมาก เนื้อมันน่าจะเยอะจริง
นี่พอ
เป็นยังไงเป็นยังไง ป๊บโอ้ย
นี่เอาเนื้อมันเนื้อเยอะเนี่ยนะลูก
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
โอ้อะไรอยู่
ปึ๊บ โอ้หั่นนี่เนื้อติดมีดเลยครับ
<laughs>
เนื้อมันเยอะจริง
โอ้โท
โอ้ย ปึ๊บ
เป้าโท นี่หนึ่งนี่
นี่แหละครับ ขาหมูตุงครับผม
ขาหมูตุงขาหมูตุงโอ้โท
อีกก้อนอีกก้อนโอ้โหนี่ก้อนใหญ่เลย
โอ้โท
ปึ๊บ
เป้า อะไรนะแค่เหมาะเลย
บาครับผมโอ้โหจะหมดหรือเปล่า
โอ้โท
จะกินนะครับแกงกระด้างเนี่ยต้องใส่ผักชีนะต้นหอมผักชีสักหน่อย
เนี่ย
กินกับพริกสดนะครับ จัดหน่อย
ด้วยนายหน่อยกะ
ต้องใส่นะครับต้นหอมผักชีเข้ามาก ขาหมูตุ๋งขาหมูตุ๋งก็คือมันจะไม่ค่อยแข็งมากผมว่าน่าจะมาจากเนื้อมันเยอะนะครับเนื้อมันเยอะกว่าหนังนะ
นั่น เนื้อมันเยอะ
จริงๆก็เอาเนื้อเอาไปกินก่อน <laughs> ใช้แต่น้ำหนัง มาได้เวลาชิมแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วเนาะมาเอาละครับกำแรกนะ โอ้โหเนี่ย
โอ้ย
โอ้
มันไม่ใช่มีแค่
โห เนี่ย
ไอ้หนังนะครับเนื้อส่วนใหญ่นะ
นี่
คำแรกครับผม
ลงไปก่อนเนาะ
หอม
โอ้โหความขนาดนี้
แค่ตอนตักก็หอมแล้วพ่อ เป็นยังไง
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาดอารมณ์มันหวานมันหวานด้วยโป๊ะทอสุดยอดเลยหมดเลยเนี่ยแต่ว่ามันออกเย็นๆนะแต่มันมาขั้นปวดเขี้ยวนะ
อ๋อ
มันหมอกจับนั่นแหละ
เย็นเย็นเย็นพอดี
เนี่ยเพราะว่านะ
พอแล้วก็กินกับไอ้ กินกับ
ธรรมชาติเนี่ยหมดเลย
แล้วกินกับไอ้เนี่ยข้าวสวยร้อนๆนะมันจะละลายเนี่ย
เขาสวย
<laughs> มันจะละลายในปากเลย
แม่นแม่นฮะ
เนี่ยโอ้โหมีทั้งหนังทั้งเนื้อ
นี่ทางรนอันว่าน้ำในนะ
อ๋อละลายละลาย
นี่ ละลายเลย ตรงอย่างนี้เนอะ โทษ
ใส่ข้าวร้อนๆ
เหมาะ
นี่กับผักสดต้นหอมผักชี มาครับไม่ไหวละนั่งกินพ่อแล้วผม
มาเลย
หอมมาก
เอาเลยเนี่ย
กระด้างกระด้าง
เนี่ย
กระดูก <laughs> กระดูกออกไม่หมด
โบ๊ะ
โอ้ย
จับบุนี่ เหมาะขนาดละ
มาครับ
มัน
โอ้โหข้างหน้านี่ก็เป็นหมอกลง ดูหมอก <laughs> มองไม่เห็นดอยครับมีแต่หมอก กลิ่นนี่หอมมากลองดูครับ มันเย็นแต่มันไม่ถึงกับว่าเย็นมากนะพ่อ
นั่นแหละ ธรรมชาติอ่ะ
เย็นเบาๆ กระด้างไม่แข็งมาก แล้วก็กระด้างอยู่ <coughs> เนื้อมันเยอะแหละผมว่า
เพราะว่าที่มันทำขายเป็นมิตรสายหูเฉยยังวะ มันขายจนนั่นนะที่กินอ่ะมันแข็งเพิ่มนะ แล้วมันใส่ตู้เย็นพูดเนาะใส่ตู้เย็นก่อน
ไม่เขาใส่พ่อ ผงวุ้น
อ๋อกะ
มีเหมือนขนมพ่อเห็นไหม ขนมคังๆเขาเคยเห็นไหม
เคยเห็น
ที่เราเอามาไหว้พระน่ะ ขนมวุ้นเลยน่ะ เขาใส่ผงมะนาว
เอาไก่ตัว
ฟรีเหรอ เอากินเลยเหรอ
ปอกยางไปหน่อยเนาะ
มันไม่ออกแล้วเหรอ
บอกละเถอะเลย
อืม
นี่
สดๆงี้เลย
โอ้โหนี่อย่างนี้นะทางลูกติดผัดที่โคยางเขาเนอะ
อืม เออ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 
หน่อยว่ะของพวกนี้
แขนพ่อแหละ ยางกล้วยเนี่ยเสื้อผ้าเสียเพราะยางกล้วยเยอะเลย
พูดเยอะแท้ อยู่ด้วย
อืมไม่ดีแล้ว ไม่สีมันดีไง
มา โอเคแล้ว โอ้ใครลูก เต้าลูกปืนนะ
หัวปีอะพ่อ
นี่ หมดเหรออ้าว ใหญ่มาง่ายขนาดนั้น
อืมทำไมมันแกะมันเล็กจัง อืม เออสมัยเด็กพ่อทำกินยังไงบ้างแกงกระด้างเนี่ยเขาเรียกว่าหนังตุงเนาะ
น้องตุ้ง
หนังก็คือพวกเนี่ยเขาเอาหนังทำนะครับหนังหมูหนังวัวอะไรเงี้ย
นั่นแหละ
แต่นั้นมันมีเนื้อเยอะมันก็เลยไม่ค่อยตุ๋งคำว่าตุ๋งก็คือกระด้างนะครับ
หมูนั่นออกมันหน่อย
อืม
ต้องหนังนักๆนะ
อืม หนังหมูเยอะๆเนาะ เขาจะใช้ขาใหญ่มันไงเนื้อมันเยอะไป หั่นนี่เนื้อเป็นเส้นๆแหละ อืม แกงกระด้างธรรมชาติ ไม่ใส่ผงเนี่ยเวลามันเข้าไปในปากเรามันจะละลาย
เนี่ย
ในปากเรามันร้อนนะครับมันเข้าไปมันจะละลาย แต่ถ้าเป็นผงวุ้นต้องเคี้ยว มันกรึบๆเงี้ยครับ
อืม
มันกระด้างใสเหมือนกันแต่มันต้องเคี้ยวอันนั้นไม่เหมือนกันเลย
ฉันนำจริงๆฉันอีนะ
อืม
จะเมี่ยงเมี่ยงเลยนะ
อืม
มันเนื้อมันหนักอ่ะมันเนื้อหนักไป
อืม มันถ้วยใหญ่ เบลอเลย
ปวดเท่า
ให้โชว์อย่างนี้นะอ่ะนี่ ดูดิเลือกเยอะ โอ้เราว่าเรากระดูกออกหมดแล้วเพราะ ยังมีอยู่
อร่อยไหมอ่ะ
สมัยพ่อเป็นเด็กอ่ะถ้ามันไม่มีตู้เย็นเนาะแล้วเรากินไม่หมดทำไงเอาอุ่นขึ้นเหรอ
<coughs> อุ่นขึ้นตั้งไม่ขึ้น
แล้วก็ปล่อยไว้กลางคืนให้กระด้างใหม่
ยำขึ้นในกินเห็นละ
<laughs> อืม
อันนี้ถ้าเฉยหม้อตั้งฉันน้ำมันน้อยนะ
อืม
กินไม่ทันอ่ะ
น้ำเพิ่มไปหน่อยแล้วก็ต้มต่อ เป็นการเก็บอาหารอย่างหนึ่งนะครับเนี่ย
เนี่ย
ต้มแล้วก็ปล่อยให้มันกระด้างตอนกลางคืนกินตอนเช้า
หมูเจ้ามาเอาหมูขึ้นมาแล้วติดมาไปบนเข่งต่างที่เขาทำเข่งขนาด
อ๋อเข่งต่างที่ออกพรรษา
นะฮะ
มันเย็นนะเนาะ
เย็น
ที่โล่งๆ
ถ้ามันหนักหน่อยก็เอาปีขึ้นน้องพ่องเนี่ยเมี่ยงกันดูอยู่ว่ามันเป็นปีเป็นน้องกันใกล้กันหมดอ่ะ
ครับ
ไม่ถ้าเราตุงเนื้ออย่างเจ้ามาเรื่อยหวานเนื้อตัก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 เขาตุงหน่อยใช่ ที่ไหนที่หันนะเนาะ คือยิ่งปอเขา นำได้ขายเมี่ยงกันอ่ะ
ครับ
ไม่ได้ของกินมากกับกินกับปลากันผมนำได้ขาย พี่น้องนักเมี่ยงกัน
หมู่บ้านมันก็รู้จักมันหมดแล้วผมว่า
นั่นแหละ
หมู่บ้านมันเล็กอ่ะ แล้วส่วนใหญ่ทุกคนก็ทำเป็นหมดอ่ะ
นั่นแหละ
มันไม่ซื้อกันหรอกเนาะ
ไม่ซื้อ
ขอเนื้อซื้อเนื้อกันมาสักหน่อยแล้วก็ทำเอาส่วนอื่นก็ไปแกงทำอย่างอื่นด้วย
จริงๆในเนื้อในป่ามาหูกับนั่งบ้านอ่ะ
แต่ส่วนใหญ่เด็กๆก็มั้งมาขอเนาะถ้าผู้ใหญ่เขาไม่ขอกันมั้งมีแต่ถามแบ่งกันเอา
เวลาเป็นได้มากเป็นก็คือเขาอ่ะ
ครับ
เวลาไปชอบปูชอบปลาอะไรก็ อย่างเป็น2-3ตัวพอกินเนี่ยมาคาบเนี่ย
ครับ
นั่นแหละ
เอาให้คนแก่เราต้องแบ่งคนแก่คนแก่นี่เขาเวลานอนวัดนอนอะไรเขาไม่หาปูหาปลาแล้ว
ถ้าไปนอนวัดแล้ว
แต่ไปให้กินไหมกินได้เหรอ
กินอยู่ ถ้าไปให้นอนวัดแล้วเอาสักอย่างเราอ่ะ เรามาซื้ออย่างเดียวซื้อที่จุดเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวตายมันนั่นแหละ
<coughs> ปกติไม่กินข้าวเช้าขนาดนี้
นี่ครับพี่ไทย หมูตุ๋ง หมูตุ๋งหมู
อันนั้นหนังมัน
หนัง
หนังกับเนื้อแหละ
เมื่อตอนเนี่ยพอนั่นแหละจานอย่างขนมเชียนอ่ะ
เนาะ
ถ้าพอใส่น้ำหม้อตั้งขึ้นอ่ะ
<coughs> เดี๋ยวแบ่งไปบ้านบ้างเนาะ เยอะเลยเราไปแบ่งคน
พอไปชักไป
ที่บ้านเลยดูดิ อีกครึ่งหนึ่งครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับขาหมูตุ๋งนะครับสุรสาร
เหมาะ
โอ้ธรรมชาตินะครับประมาณนี้เหมาะขนาด
อร่อย ละลายในปากเลย